Beneath the stars, beneath the sky,
ตะวุฒปั่นถึงหัวหาดยังตะวุฒ
in darkest darkness or brightest light.
เช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับชวนเพื่อนๆน้องหนุ่ยน้องออฟแล้วก็น้องโก และก็อีกหลายๆท่านนะครับไปนั่งกินปูดูเลกันที่หาดบางแสน ทะเลบางแสนเนี่ยสวยทุกครั้งที่พวกเรามากันเลยนะครับ ครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวังมีความสุขกันอีกแล้ว ใครจะคิดนะครับว่าทะเลใกล้บ้านที่สุดจะสวยงามขนาดนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ลับนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมากันมากๆ มาจอดนอนกันตลอด ขอบคุณเทศบาลแสนสุขนะครับที่ทำจุดจอดนอนดีๆ แบบนี้ให้พวกเรากัน
떠날 그대 사랑한 나의 잘못이겠죠. 소리내어 붙잡지 못해 눈물만 흘러. 오 나의 그대.
เวลาพี่มาทางนี้ไหม พี่มาทางบางแสนไม่ใช่ พี่มามีมาทางถนนสุขุมวิทไหม ไม่ใช่ที่เข้ามาจากมาเข้ามาในบางแสนเนี่ย ข้าวมันไก่ไทยเลยก่อ ไทยเลย
เลย
แต่เอรอรอลิงยอยักษ์ไทยเลยก่อ ข้าวมันไก่ไทยเลยก่อ
ไม่เจอ
ไม่เจอมันจะอยู่ในนี้
ข้างเซเว่นหมู่บ้านบางแสน
ใช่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 
โอเค
เนี่ยบ้างเนี่ย ถนนใหญ่อะสุขุมวิทอะออกไหนไม่ใช่ ที่เนี่ยเขาทำอะ
금세 따뜻하게 감싸준 그대 온기 바보같이 난 그저 행복했네요. 우와 오 나의 그대 떠나지 마요. 마음이 저려와. Can you hear my heart?
툭하고 건드리면 터질까 깊이 감춰둔 아픈 사랑이었잖아. 왜 보내야만 해? 바라봐야만 해.
ใส่กระเทียม
เนี่ย เออ
อ๋อหอยนางรม
ใช่
ใช่แงะได้เลย
ทำไมตัวมันขาดนิ่มๆเงี้ย
เนี่ยใหญ่สุดของมันแล้วล่ะ แต่ถ้าหาเยอะๆได้เยอะได้เยอะกว่านี้นะ
ใช่เขามาหาไปขายกันนั่นแหละพี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขามาหาใส่ยำ
ตัวหอยตัวจี๊ดนึง
ใช่มาตลอดเขาจะมาหากันแต่เขาจะรู้กันเป็นรอบ
มันเกาะทุกวันอะไรนี่มันเกาะมาเป็น10 ปีแล้วมั้ง
โอ้ย 10 ปีไม่ต้องตัวใหญ่กว่า
ก็มีคนมาหา
ๆมีคนมาหาเลย
นี้ มันเป็นตัวเต็มหาดไปหมดเลย
อ๋อที่เขาเลี้ยงอะนะ
อ่าแล้วตัวอ้วนด้วยนะ
แล้วอันนี้มันแปลกเหรอ
อืออ๋อแต่ ไม่ค่อยดีขานี่มันแคบ
นี่เหมือนกันของฟรีมาใน TikTok อ่ะ
เออ แล้ว ไปไม่พาเขาไป
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
หาดลับๆนู่น
มันแคบอ่ะ
ไม่รู้จัก
แล้วอันนี้ติดเป็นห่วงชอบล้ม
ไม่ที่
จริงจริง
เนี่ยแตกมาสอง
เออเหล็ก
ผมไม่เคยไป
สาม ตัว
เรือ
โยไปช่วยลุงนี้ นี่ไงนี่ก็มีแล้ว คนเขามาใส่ชุดว่ายน้ำใส่ไป
เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนที่บ้านมีใช่ไหม
ให้ฉันฟัง
โอ้
เอาน้ำเปล่ามาป่ะเปล่าอ่ะ
เดือนเลยนะ
ได้ รถแรง โดยเอาเสียงด้วยอ่ะ ที่ต้องการเสียง
ที่ปุ้ยไปถ่ายให้แกถ่ายได้ยัง
ได้แล้ว
เออ
ใครแกให้ค่าขนมมาอยู่แล้วคนที่มาหานะแฟนคลับมาหาที่ตลาดเยอะมากคือเนี่ยมีติดตามเรากับแวนดูโกคู่กันทั้งนั้นเลย
นึกว่าแฟนคลับโหหนึ่ง
ก็ไปหาก็ไปอยู่กับเขามา5 วันเองก็ดูเลย
ตอนเราออกจะยากหน่อย
ที่เราไม่ได้หลอกแต่ เชื่อไหมที่ภูเก็ตบอกเลย
ถ้าเป็นแบบตัวที่เกาะรถก็ดีนะ
อย่า คือ
มันมีให้ติดเพิ่มใช่ไหม
เดินไปแล้ว กลับมาโดนบอกอย่า
ตัวไหนนะ
อันนี้เสาเป็น
เอาไป
อ๋อ
เราจะ
บอกว่าเท่านั้นอันนี้ตก ใช้มือแล้วมันได้เดือนสองเดือน
แป๊บนึงเดี๋ยวจะขยำให้
เราโคตรสะใจเลยเวลาที่เกิดเหตุเขาเตือนเราไม่ฟัง เขาดูของยูเทไม่
คลิปใหม่
อ๋อใช่ค่ะเพิ่ง
มีบัตรในมือถือ
ใช่ทุกอย่างทำในมือถือ แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้เงินปุ๊บจะมาสอนวิธีทำกรอก AdSense ในมือถือเลยยากมาก ไปดูใครสอนกี่ช่องต้องทำใน คอมพิวเตอร์เท่านั้น แล้วเรามีคือมือถือเก่าๆเครื่องเดียว
อ๋อ
นี่หาวิธีทำจนได้อะเดี๋ยวต้องใช้คอม
เดี๋ยวถ้าออฟทำเขาก็ชอบใน iPad เพราะมันจอใหญ่เฉยๆเวลาตัด
ดูน่าเครียดมากเลย
คะ อะไรนะคะ
When I wake, I know you are with me. In the dark, I can almost see you clearly. Every day, you're singing over me. Like water, my love runs free. Oh, there is nothing like your love. There is nothing.
หยุดหยุด หยุดมันเห็นไอ้ดำไหม ไอ้ดำมันอยู่นั่นน่ะ ถ้าเกิดว่าน้องดื้อนะ มันนั่ง เขาชอบเซลฟี่ค่ะเขาไม่ชอบแบบถ่ายรูป หยุด หยุด ไปมาดู ขอราคา
ครับ
มาท มาเที่ยวแบบ ขับรถ
มาแคมปิ้ง
ก็ไปอยู่ในโรงแรมโอ้นี่ฝักบัว
<laughs> เมื่อกี้เขาอาบน้ำ ถ้าเกิดเราอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยมันจะ ทำอะไรได้อิสระนะ
อ๋อเป็นบ้านเล็กๆอัน
ใช่มันจะ เปิดน้ำลงพื้นอะไรพวกนี้ลงได้หมดเลยแต่ในนี้มันเป็นปูนบางทีเราก็ต้องอันนั้นหน่อย
นี้มันสวนสาธารณะ ไม่ได้
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบบัวค่ะ ตามใจค่ะมาเช้ามาเย็นหน่อยนึงเพราะว่าเขาเริ่มเขาป่วยอะค่ะก็เลยตามใจเขา
อ๋อ
โดนเห็บกัด ตอนแรกพาไป ถนนข้าวหลามแล้วมันมีป่าหญ้าเขาชอบ แล้วตอนเช้าเช้าอ่ะเห็บแบบมันจะขึ้นมาบนยอดหญ้าค่ะถึงเราให้กินยาแล้วก็ยังไม่ได้
อืม
ให้กินยาทุก
โหเหตุมันแรงขนาดนั้นมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
Anywhere I go, and you I find my home. Anywhere.
นอนเย็น
ติดไปกับไอ้น้องคนนั้นแน่เลยน้องผู้หญิงอะ
เดี๋ยวถามให้ วันนั้นเราเอาไปไหนเนี่ยใช้ไม่ได้ใช่
ไป
นครนายก
ตายาย
ก็เนี่ยเดี๋ยวโกจะไปลานแถวที่เราไปวันก่อน ก็ติดกันหมดอะตรงนั้นอะ
อ๋อริมพนาแต่ไอ้สวน
ลุงอัด
เมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้ที่ไปสวนอัด
สวนลุงอัด
แลแบบทางลงมันลงง่ายกว่า
โกไหมโก
ใช่มันมีที่กระโดดน้ำ ลึกด้วยนะคุณชูชอบ
เพราะว่าตรงที่ผมไปมันชัน มันต้องไต่บันไดไม้ลงไป นะ
เนี่ยน้ำอย่างเงี้ยเล่นได้อะแล้วมันใสเลยนะ
ได้ก็เด็กเล่น
เอ้ยมันมี feel ดีอีก feel หนึ่งคือไอ้ตรงโค้ง SS ซอย 1ใช่ไหมแล้วก็ไปนั่งใต้สะพาน มันจะนั่งอยู่ใต้นี้เลย
อยากได้ร่ม
ล่มเลยอันนั้นน่ะ
อยากได้ชิล
นั่งอยู่ใต้สะพานทั้งวันเลย จนกว่าน้ำจะขึ้นอ่ะ
ไม่คือแบบตรงที่เราเคยไปจอดนอนกัน
ที่ไหน
เนี่ยโอ้โหมุมโค้ง
ตรงนู้นอะ
SS เนี่ย
ร้อน พี่โกพาไปตอนนู้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นู้นนะ
โกจะไปส่องแต่สาวมาถ่ายรูปไงตรงนู้นอะ
ตอนแรกก็เอ้ย หามุมนี้มุมไหนวะเห็นไอ้เพจชอบจางบางแสนเขาถ่ายไง
อืม
ก็เอ้ยไอหาเราคนพื้นที่เราไม่เห็นเคยเห็นมุมนี้ว่าอ๋อมันอยู่ใต้สะพานมุมนั้นเมื่อวานไปลงไปดูไงเมื่อวานที่เลยไปอ่ะ เออพอตอนน้ำลงเนี่ยก็ไปนั่งเล่นอยู่ใต้สะพานอย่างเงี้ยเนี่ยผมเหมือนผมมุมอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม อืม
ใต้เนี้ยใต้เนี้ย
อืม
ก็นั่งได้ทั้งวันไงก็ไม่ร้อนไง
โกเลี้ยง
บางทีผมเช้าเช้าเนี่ยโอ้นั่งนอนนอนดม
โอ้ 200โกเหลือ 20
เอาเท่าไหร่
พอแล้วไอ้200อะเหลือ20ยังจะถามอีกน่าจะเหลือ
เหลืออะไรหมดแล้ว
200นี่เมียให้เหรอ
มีให้วันละ ถือว่าเลี้ยงเยี่ยวผมนะ
เอ้ยแต่รถคันสีฟ้านั่นสวยนะ
สวยแพงด้วย
800,000 กว่า
ไม่สวยอย่างเดียว
มันไม่ค่อยมีเมื่อก่อนมันจบประกอบมาจากญี่ปุ่นไง
จะบอก จะบอกเขาอยู่ว่าไฟท้ายมันติดข้างเดียวนะเมื่อ
นิสสัน
อ๋อ
วานขับตามเขาอยู่
ตอนปีหนึ่งผมมีอีกคันหนึ่งเฟียส
อืม ไอ้ลิชชี่ก็มีคันหนึ่งเฟียสอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อืมแต่ขายไปแล้ว
อันนี้มันใช้ได้จริงไหม
อันนั้นก็
มันวิ่งไกลได้ไหม
โอ้ตอนนั้นอ่ะ
มันอยู่ที่
เป็นคน
ใจมากกว่าพี่
เครื่องใช่ตอนนั้นเป็นคนแบบว่าใสไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เราได้รถที่แบบว่าเงาแวบมาพี่ยิทข้าง
อืม
อืม
ในเป็นเบาะโซฟาสีแดงเครื่อง นิสสัน A15 1,500ก็อยู่ที่ใจด้วยแล้วเราไม่มีความรู้เลยไม่ได้หนักใจกับเรื่องพวกเนี้ย
อืม
ขับไปโคราช
เหรอ
<laughs> เอาขับ4 ปีสมัยเรียนมหาลัยอ่ะเรียนจบขายเสียดายมากรถแม่งสวยมาก
ไม่รถเก่าๆ
ไว้เก็บไว้ราคาไม่มีแต่ขึ้น
แล้ว ช่วงนั้นอ่ะคงขับจนเบื่อเหนื่อย
แต่เราต้องมีที่เก็บดีๆลงกดจอดดีๆอืม
ไม่ห้ามโดนฝนนะ
เหรอ
รถคลาสสิกทำสีมาโดนฝนไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
มาจอดอย่างนี้ก็ ไอ้นี่มัน เรามองว่ามันสีมันเลี่ยมนะแต่บางทีรอยที่มันอากาศมันจะเข้าได้อะ
อืม
ถ้าตราบใดที่น้ำเข้าไปถึงตัวเหล็กได้เมื่อไหร่นะ สีระเบิดมัน
เหรอ
ครับ
แม่ให้ตังค์มา
ต้อง
150,000ตอนนั้นอ่ะ ก็ดุมๆขึ้นรถเมล์ไปซื้อแถวอะไรอะจรัญอ่ะ
อืม
<laughs> ได้รถกลับมาใช้มหาลัยตอนนั้นช่วงมหาลัยไม่มีใครมีรถใช้เลยมีออฟมีอะรถโบราณด้วย
อืม โคตร
ตู้ฟ้าชา
บ้า
เท่
ลี
ตั้งแต่ตอนนั้นอะ
ตู้ฟ้าชาลีเพิ่งจะทำสีมายังสียังแบบ ระเบิดเลย
อืม
ทำแบบถูกไงแล้วช่างไม่เก่ง
อืม ถ้าทำเนี้ยบต้องแบบเลาะนะ
เก็บได้
เลาะถึงเหล็ก
ของพี่นี่ถือว่าระเบิดไหม
อะไรอ่ะ ไอหัวเต็นท์นี่
ฮะ รถพี่นี่ถือว่าระเบิดไหม
โอ้เกินระเบิดแล้วมั้งพี่เอสอันเนี้ย
<laughs> มันโดน
อันนี้มันจะระเบิ่มรอบคันแล้วพี่
ปรมาณูใช่ไหม
It's quiet, oh so still here in the afternoon. God, I think of you. Tell me, is it true? So quiet, I can hear my heartbeat everywhere.
สายๆก็แยกย้ายกันเดินทางกลับนะครับ เก็บไว้ในความทรงจำว่าบางแสนสวยเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมทริป ไปเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ
To rest. So now I'm asking dear God, is there still love, a place for us where we belong?